หมูโตบักใหญ่นึงพี่น้องเห็นบ่ เอ้ยลูกหมูน่ารักจังเลย โอ้ย โอ้ยจะเข้ากล่องน้ำโอ้ยจะเข้าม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 านะเนี่ย ที่เฮาสิเล่นนี่แล่นหนีเอาคุยกันเอาขี่กันเอา เข้ากล้องบ่ ฮะจะเข้ากล้องบ่ <laughs> ลูกหมู3ตัวตัวผู้เบิดพี่น้องตัวผู้เบิดทุกตัวดูล็อกครับ ดูล็อกดูล็อก ดูล็อกทั้งนั้นเลย3ตัวเป็นพ่อพันธุ์ได้บ่ทันได้เอา ทำหมันมันเนาะ เป็นพ่อพันธุ์ได้เบิดทุกตัว สวัสดีครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องพ่อใหญ่กานต์มาเกี่ยแมวเนาะอยู่หม่องสวนนี่แหละ เบิ่งแต่ละรถซาเล้งพ่อใหญ่กานต์มันขึ้นไปเพิ่น แมวป่าพี่น้องแมวป่า เพิ่นมาอาศัยอยู่น้ำก็เลี้ยงไปพี่น้องให้ข้าวให้อาหารซื้อปลาทูมือละเข่งละเข่งละเข่ง นี่ครับแมว3ตัว มันน่าฮักอยู่เด้พี่น้องเนาะ เบิ่งแต่ละมันน่าฮักอยู่เด้เวลาเฮา มันเห็นเฮาขับรถมาสวนนี่ มันบ่ได้เข้าในหมู่บ้านเด้พี่น้องมันบ่ได้เดือดร้อนไผดอกแต่ว่ามันเห็นเฮาขับรถมอเตอร์ไซค์มานี่ซาเล้งมานี่พ่อใหญ่กานต์ขับรถมานี่ มันแล่นมาหาพี่น้องเพราะมันฮู้จักเนาะ ไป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 กินข้าวไป แล่นไปพุ่นพุ่นพุ่นไปกินหม่องเก่าพุ่นไป ไปกินหม่องเก่าไปทางพุ่น พ่อใหญ่กานต์มาให้อาหารหมูพี่น้องเกียหมูน้ำเนาะ พ่อใหญ่กานต์มาเกียหมู อันนี้คอกงัวพี่น้องงัวก็บ่มีดอกพี่น้องนี่ ว่าจะเลี้ยงงัวสักโตสองโตบ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย งัวมันเอาไปขายตั้งแต่ตอนเป็นโรคนะงัวมันเป็นโรคพี่น้อง ตอนนี้โรคเศร้าละ โรคบีสกินนั่นน่ะ ตอนนี้โรคเศร้าละบ่มีเงินซื้องัว <laughs> เลี้ยงแต่หมูนี่เห็นบ่ หมูป่าพี่น้อง นี่หมูป่า เดี๋ยวเอาห้ำมาให้กินเนาะ นี่หมูครับหมูลูกหมู3ตัวนี่ลูกหมู3ตัว นี่ อันนี้ก็กำลังจะใหญ่พี่น้องกำลังใหญ่นี่ อันนี้แม่มันโอ้ยแม่มันโตบักใหญ่หนึ่ง ไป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 แมวหิวแล้วล่ะ ขึ้นแล้วบ่น้อ มันหย่านมไปได้จะเป็นเดือนแล้วเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันขึ้น ยังบ่ทันขึ้น ไป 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 ให้อยู่นี่ เอาปลาทูมาอยู่นี่ เห็นบ่ นี่หมูพ่อพันธุ์พี่น้อง พ่อพันธุ์ เห็นบ่ พ่อพันธุ์ ผสมเรียบร้อยแล้วนี่ ผสมกระดูกล็อก เอาหมูป่ามาผสมพันธุ์ดูล็อกพี่น้อง เบิ่งลูกมันจะออกมาแนวใดเนาะ <laughs> พ่อใหญ่กานต์เนาะมีพ่อพันธุ์อยู่แล้ว พ่อใหญ่กานต์ก็เลยบ่ได้สมหลอด บ่ได้สมเทียมเนาะ ไปลูกไป ไป ไป กินข้าวมา มา มา กินข้าว เอา สัตว์โลกอยู่นำกันเนาะ โอบอ้อมอารีนะครับเนาะ ห่อข้าวมาซุมื้อ ซุมื้อ ปลาทูพี่น้อง เห็นบ่ อย่ากินแต่กับเด้อ อีกโตไปใส่ แมว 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 มาเร็ว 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 อู้น กำลังแล่นมาพี่น้อง เห็นบ่ กำลังแล่นมา มาเร็ว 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 เอ้ย เพิ่นกินกันหมดล่ะ มา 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 เร็วๆ เร็วๆ เพิ่นกินกันหมดล่ะ เออ น่ะ เห็นบ่ ปลาทูมาทีหลังบ่ได้กิน นี่ๆๆ ขยี้บ่ได้ มันเป็นก้าง ก้างมันหลาย ขยี้หลายบ่ได้ ก้างมันจะปักมือ อ้าว กิน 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 กำลังน่าฮัก แมวน้อยเนาะ เพิ่นว่าเลี้ยงแมวเบิ่งหางมันพี่น้อง นี่หางมันเห็นบ่ นี่หางมัน ถ้าหางมันงอแบบนี้เห็นบ่ หางมันงอแบบนี้นี่ ไอ้ตัวนี้แฮงงอหลายพี่น้องนี่ แฮงงอหลายนี่ เห็นบ่ หางมันงอแบบนี้เห็นบ่ กับหางมันงองอ อันนี้ตัวนี้หางงอหน่อยๆพี่น้อง แต่ว่าหางงอทุกตัว หางมันคด หางมันคด มันงอเข้ามานี่ เพิ่นว่ามันเอิ้นเงินเอิ้นคำ เอิ้นเงินเอิ้นทองให้กับเจ้าของผู้เลี้ยงว่าซั่น อันนี้ตำราเพิ่นเด้พี่น้อง <laughs> ตำราเพิ่นเด้ เลี้ยงแมวเนาะ ถ้าหางมันคดมันงอแบบนี้นี่ แสดงว่ามันเอิ้นเงินเอิ้นคำมาให้เจ้าของบ้านว่าซั่น เจ้าของผู้เลี้ยงนั่น เออ พ่อใหญ่กานต์รู้ตนมันตอนมันน้อยๆนี่ โอ้ย มันมีห้าโตพี่เด้อพี่น้อง แมวเนี่ย มันมีห้าโต สีดำโตหนึ่ง สีขาวเบิดโตหนึ่ง แต่ว่ามันมีหมาไผบ่ฮู้เนาะ หมามากัดตอนน้อยๆเนี่ยสองโตพี่น้อง เออ สองโตตาย ตายคอลอ ตอนเช้ามาพ่อใหญ่กานต์ไปเบิ่ง โอ้ย แมวตายคอลอบัดนี้ สองโต แต่ว่าสามโตนี่รอดมาพี่น้อง ตอนนี้มันใหญ่แล้ว มันเอาโตรอดได้แล้วเนี่ย มันใหญ่ละ มันเอาโตรอดได้แล้ว เบิ่งแต่ละ พ่อใหญ่กานต์ก็ให้ข้าวให้น้ำมันเช้าแลงเช้าแลง มันก็อ้วนขึ้นมาพี่น้อง เห็นบ่ แข็งแรงคักเด้ มันแข็งแรงกับแมวที่อยู่ ที่อยู่ในบ้านเฮาได้ซ้ำไปพี่น้องเพราะว่า แมวซุมนี้มันจะหากินไปนำเนี่ยนะกลางค่ำกลางคืนมันจะหากิน ไปนำเนาะ หากินไปนำ เวลากลางคืนลองเอาไฟฉายมาส่องเบิ่งพี่น้องข้างหนองสานี่เห็นแต่ตาแมวเลยนี่ มันมาหากินปลาหน่อยเนาะปลาหน่อยซุ่มอยู่ ด้านข้างแน่หยังแน่นั่น มันก็มาหากินอยู่แถวด้านข้างนี่ละ นี่ละ พ่อใหญ่กานต์ยังบ่ทันได้ให้อาหารปลามื้อนี้ เดี๋ยวสวยๆจักหน่อยเพิ่นว่า9 โมงพี่น้อง การให้อาหารปลาก็ระยะระหว่าง9 โมงฮอดบ่าย 3 โมงเด้อ การให้อาหารปลาปลาจะกินอาหารดีพี่น้องกินทุกเม็ดพร้อม มันจะบ่ตัวเฮาพร้อมเนาะ ถ้าเฮาให้ก่อนนั่นมันกินอยู่ถ้าเป็นปลาดุกมันกินอยู่แต่มันอมไว้คราวเดียวมันก็คายออกพี่น้อง <coughs> แต่ถ้าตอนบ่ายก็ให้อาหารมันอีกรอบนึงก็บ่าย 3 โมงพี่น้องให้อาหารมัน นี่แหละครับ วิถีชีวิตเนาะวิถีชีวิตคนอีสาน คนบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเนาะคนอีสานบ้านเฮา อีกจะน้อยพ่อใหญ่กานต์ก็จะอัดเฟียงมองนี่แหละพี่น้อง อัดเฟียงมาแล้วก็จะมาไว้ในคอกเล็กนี่แหละนะในห้องโกดังเก็บฟางนี่แหละ เนาะมันจุได้อยู่สัก 2,000 ก้อน เอาไว้พูนให้งัวยามหน้า อันนี้เพิ่นละเพื่อเพิ่นมาซื้อมาหยังเนาะเอาไปขาย เป็นเงินเป็นคำ กำลังหาเงินซื้องัวอยู่งัวก็บ่มีจักโตพี่น้องเอ้ย หาเงินซื้องัวกัน โอ้ย หมูภูตัวนี้มันอ้วนเด้พี่น้องนี่ มันอ้วนตับนี่เห็นบ่ มันอ้วนพี่น้อง ยืนโชว์บ่ ยืนโชว์บ่ เนี่ยมันอ้วนตับอะหมู เอออ้วนพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปผสมอาหารมาให้ก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆว่าไงเด็กๆหิวหรือยังครับ เอ๊ะ โอ้ยขี้ดินพี่น้องเอ้ย หมูมันกระโดดขึ้นมามีแต่ขี้ดินขี้ตม มานี่ เอาเดี๋ยวพ่อจัดการเกียร์ หมูกันเด้อพี่น้อง นี่อาหารหมูพี่น้องนี่อาหารหมูเบิ่งติละ อาหารหมูเนาะ แต่ก็มีอาหารผสมน้ำ อาหารมันอยู่ในนี่แหละพี่น้องอาหารเม็ดนะ อาหารสำหรับหมูหน่อยพี่น้องจะเบิดแล้วล่ะนะ อาหารหมูหน่อย ไฮโกรอาหารหมูน้อยอาหารหมูเล็ก ก็ผสมกับห้ำไปน้ำพี่น้องนี่ห้ำนี่ ห้ำเนาะลำข้าวนะ ผสมห้ำผสมน้ำให้มันกินพี่น้อง ประหยัดต้นทุนไปนำพี่น้องเอ้ย ถ้าให้แต่อาหารก็บ่ไหวหรอกเนาะ มันเปลืองทุน เวลาขายจะบ่คุ้มค่าพี่น้อง เอาพ่อใหญ่กานต์ฝากไว้ซ้ำนี่นะครับเด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์เกียหมูก่อนเนาะ วิถีชีวิตบ้านเฮาครับ นี่ละเช้ามากะเกียหมู ค่ำมากะเกียหมู เกียหมา เกียแมวนี่แหละครับพี่น้อง เนาะ อยู่กับหมูกับหมากับปลากับแมว <laughs> เลี้ยงเป็นพอเป็นรายได้เสริมพี่น้องเนาะ พอเป็นรายได้เสริม พอเป็นรายได้เสริม เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ จักฮ้องหยังเนาะ เบิ่งติล่ะ โตบักใหญ่หนึ่ง หิวแล้วล่ะ หิวแล้วล่ะ เออ เกียหมูกัน